สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกร หัวข้อนะคะ เมื่อไม่ได้เจอหน้าคุณ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร เขาคิดและรู้สึกอย่างไรถึงคุณนะพลังงานนี้คือไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ ตั้งแต่ 1 วันขึ้นไปได้ถึงไม่เกิน 1 ปีโอเคนะคะเพื่อนๆนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรการอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมแบบกว้างๆนะคะสำหรับชาวส่องก็คือพลังงานนี้ ถ้าคุณมาส่องก็แปลว่า energy นี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุน้ำชาวธาตุลมชาวธาตุไฟมาส่องชาวธาตุดินได้ทั้งหมดนะคะราศีและลัคนาเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยก็สามารถดูได้ของเราเป็นแบบตะวันตกนะ วันที่นะคะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆที่รักนะ ชาวธาตุดินนะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ ตอนนี้ energy ของคุณตอนนี้ นะคะ ชาวธาตุดินคุณรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันจบแล้วนะคะคุณอดทนมานานแล้วนะอดทนกับความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะให้ รอคอยที่เขาจะชัดเจน รอคอยที่เขาจะมามอบความสุขให้นะคะเป็นความแบบความสัมพันธ์ที่อยากได้ความสัมพันธ์ที่จริงๆอะนะความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่จะมุ่งหน้าไปในอนาคตได้นะคุณอดทนรอคอยมานานมากและในความห่างในความต่างอาจจะมีระยะทางหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณอดทนกับความสัมพันธ์นี้มามาก และในท้ายที่สุดคุณก็รู้สึกว่านะคะพลังงานของพวกคุณนะ มันไม่เป็นไปอย่างใจอ่ะคุณเศร้าเสียใจ คุณไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกเจ็บปวด แล้วก็คุณตอนนี้คุณรู้สึกเสียใจและผิดหวัง แล้วก็เสียความรู้สึกกับคนคนนี้ที่ไม่มีความชัดเจนให้คุณเลย บางคนคุณเดินออกมาแล้วจากความสัมพันธ์นะ มันมีความเศร้าเสียใจ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะเพื่อนๆโอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าไม่มีการพูดคุยไม่มีการติดต่อสื่อสารหมออ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ อาจจะไม่ได้ลง detail ในละเอียดว่าคุณเลิกกับคนคนนี้หรือยังหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะหัวข้อเราคือไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ติดต่อสื่อสารเขาคิดและรู้สึกอย่างไร อาจจะเป็นพลังงานที่ดีกันอยู่ก็ได้ แต่ก็คือห่างกันหรือต่างคนต่างทำงานหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าพลังงานสะท้อนนะ สะท้อนคือย้อนกลับนะ ก็คือพลังงานสลับก็สลับกันเอาเองนะคะเพื่อนๆนะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะอ่ะขอดูไพ่นะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรเมื่อไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ติดต่อสื่อสารชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรขอไพ่3ใบ คนคนนี้รู้สึกนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอยากพูดคุย เพราะเขามีความรู้สึกแบบว่าคิดถึงคุณอะ โอ้โห สิ่งที่เขาไม่เคยพูดและไม่เคยบอกชาวธาตุดินเลยนะเอ้ยโอเคชาวธาตุดินถูกแล้ว ขออภัยนะเพราะหมอแจนอัดธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็อันนี้ธาตุดินนะบางทีคิดว่าเจนพูดธาตุผิดหรือเปล่าวะ ขออภัยนะเพื่อนๆนะถ้าใครที่เข้ามาใหม่นะก็รู้สึกแบบเหมือนหมอแจนนะคุยกับเพื่อนเหมือนคุณเป็นเพื่อนหมอแจนโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะอาจจะไม่มีคำสละสลวยคำเป็นวิธีการคำที่เป็นแบบว่าภาษาแบบทางการหมอแจนไม่สนัดนะไม่ถนัดนะคะ ไม่ใช่สันดานหมอแจนอะไรแบบนี้ <laughs> นะโอเคนะ เขาคิดถึงคุณเขาอยากคุยกับคุณและตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรไป เขานอนไม่หลับตอนกลางคืนกระส่ายกระสับเช่น ตื่นมาตีสี่ตื่นมาตีสี่ <laughs> จะพูดว่าเที่ยงคืนแต่ทำไมปากบอกตีสี่วะเนี่ยตื่นมาตีสี่ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ คิดพิจารณาว่า มันมีความกลัว กลัวจะไม่ได้เจอหน้ากลัวจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกลัวความสัมพันธ์นี้จะไปไม่ได้หรือ กลัวโดนทิ้งอะไรแบบเนี้ยเพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้ มันเหมือนเขากำลังไม่มั่นใจในตัวเองนะคนคนนี้ แสดงว่าเขาไม่สามารถติดต่อสื่อสารหรือส่งข้อความหาคุณได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาขยายเพิ่มนะว่า เด็กถือถ้วย9ดาบแล้วก็8ไม้เท้าเนี่ยคืออะไรนะเพื่อนๆนะ ทีนี้สิ่งที่คุณมองไม่เห็น คนคนนั้นของคุณนะ อาจจะไม่ได้บอกเดี๋ยวหมอจะบอกให้ฟังนะคะ คนคนนี้นะ เขากำลังรู้สึกว่าเขากลัว วิตกกังวลว่าเขาอะจะเสียคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาไปหรือคนที่เขาคิดเลือกหรือหวังหรือคาดหวังไว้ว่านะ เป็นคนที่ดีที่สุดอะนะในชีวิตของเขาอะนะคะเป็นคนที่จิตใจดีอบอุ่นอ่อนโยนเมตตาอบอ้อมอารีดูแล take care เอาใจใส่เขาและ รักเขาแบบไม่มีเงื่อนไขอะเข้ามารักเขาโดยแบบว่าเป็นคนดีที่แท้ true เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณไม่รู้ถูกไหมชาวธาตุดินคุณไม่รู้นะอันนี้หมอจะบอกให้ฟังบางคนบอกชาวธาตุดินบอก ก็เขาไม่แสดงออกความรู้สึกกับหมอแจนก็เข้าใจนี้ไงก็เลยบอกให้ฟังนะคะคุณผู้ชายคุณผู้หญิงด้วยนะคะ และ คนคนนั้นของคุณอ่ะมันอาจสลับว่าเขาอยากเป็นคนนั้น เป็นคนสำคัญของคุณก็ได้ เช่นคนผู้หญิงของคุณอ่ะเขาอยากเป็นภรรยาคุณอยากเป็นแฟนคุณอยากเป็นตัวจริงสักที และคนคนนั้นผู้ชายของคุณอ่ะเขาก็มองคุณเป็นตัวจริงแล้วเข้าใจไหมนะคะหรือคุณทำเหมือนตัวจริงของเขาแล้วหรือเขารู้สึกคุณเป็นตัวจริงแล้วแค่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกหรือซ่อนไว้เพราะเขากลัวหรือเครียดว่า เขาจะสามารถเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์หรือว่าทำความสัมพันธ์นี้ให้คุณมีความสุขได้ไหมอะไรประมาณนี้และตัวเขาก็จะมีความสุขได้ไหมอีตาคนนี้ยายคนนี้เครียดและวิตกกังวลมากๆมันเป็นระบบแบบ เป็นคนที่นิสัยเหมือนแบบ น่าจะคิดถึงว่าตัวเองไม่มีศักยภาพเพียงพอหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้หรือณตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่า ทำให้เขาไม่มั่นใจว่าเขาอะเป็นคนสำคัญของคุณแล้วนะคุณเขาเครียดวิตกกังวลนะอันเนี้ย ไม่มีการติดต่อสื่อสารเนี่ยคนนี้เครียด นะคะเพราะว่าเขากำลังคิดว่าสิ่งที่เขาอะอยากจะพูดเขาบอกว่าเขาอยากได้ความกระจ่างอยากได้ความเข้าใจตอนนี้คนคนนี้กำลังมีเครื่องหมาย question mark เครื่องหมายคำถามว่าเอ๊ะอะไรยังไงทำไมเพราะอะไร <laughs> นะคะกับคุณนะชาวธาตุดินนะคะถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าโอเค เราอยู่ของเราเฉยๆอะเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้แบบว่าไปทำงานตรงนั้นเราไม่ได้ไปเจอเขาแล้วเราไม่ได้ส่งข้อความหาเราอยู่เฉยๆของเราอะเราอยู่มีความสุขของเราหรืออะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมีคำถามสิ่งที่หมอพูดไปนะ ความหวาดระแวงด้วยอะไรแบบนี้นะกลัว ว่าตัวเองจะไม่ดีพอสำหรับคุณกลัวคุณมีคนอื่นด้วยกลัวว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวไปหมดอะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะตื่นขึ้นมาตอนดึกก็คิดวิตกกังวลอะไรประมาณนี้กลัวนะคะกลัว ไม่ได้พูดคุยกลัวไม่ได้เจอหน้าหรืออะไรแบบนี้นะมันมีความกลัว แล้วก็กลัวตัวเองจะทำให้คุณมีความสุขไม่ได้แล้วก็กลัวว่าถ้าไม่มีคุณชีวิตเขา มันไม่จะมีความสุขไหมว่าอะไรประมาณนี้มันเป็นเหมือนคุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอะเป็นที่ปลอดภัยเป็นที่ safe zone และเป็นที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจมีความสุขอะมี passion มี energy อะไรเงี้ยไม่มีเรื่องเครียดหรือทุกข์เศร้าหรือวิตกกังวลก็เจอคุณก็รู้สึกมันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจอะไรประมาณนี้คล้ายๆนะคล้ายๆนี้นะอ่ะทีนี้เรามาขยายข้อความนะ ขยายไพ่ ว่า Page of Cup ทำไมถึงอยู่ตรงนี้นะ Page of Cup Nine of Swords Eight of Wands นะ นะคะ อ่ะมา ว้าว Oh my god นะสิ่งที่มองไม่เห็นโอเค สิ่งที่คุณมองไม่เห็นก็คือเอาง่ายๆคนคนนี้รู้สึกรอคอยคุณ เฝ้ารอนะคะรอคอยคุณ แล้วก็อาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างคือเขาอยู่ของเขานิ่งๆนะ คะเขาอยู่นิ่งๆเขายังไม่ทำอะไรแล้วก็เขาอ่ะ อยากทำอะไรให้มันถูกต้อง ศีลธรรมประเพณีวัฒนธรรมแต่ถ้าถามว่าคนคนนี้ ถ้าเขาเริ่มต้นรู้สึกกับคุณหรือคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนนั้นของเขาแล้วเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขามีความรู้สึกคิดว่าเขาจะต้อง ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มุ่งไปสู่สิ่งที่ดีอ่ะก็คือมุ่งไปสู่ความสัมพันธ์ที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปในอนาคตอ่ะทำให้ ความสัมพันธ์ที่มุ่งมั่นแบบจริงๆจังๆอะเป็น10ถ้วยต่อกันอะเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในชีวิตของกันและกันอะ commitment ดีกว่าเอาอย่างเงี้ยดีกว่า เพราะว่าไพ่พระเนี่ยมันเป็น energy ของ ถ้าต่างประเทศนะมันเป็น energy ของการที่เราจะเข้าโบสถ์แต่งงานนะคะและ10ถ้วยมันเป็น energy ของความสุขสุดๆเลยคุณเป็นความสุขสุดๆของเขาเวลาที่เขาเจอคุณนะเขาเบิกบานใจเขาหัวเราะเขายิ้มเงี้ยนะคะคุณคิดไม่ใช่คุณคิดถึงเขาคิดถึงสิ่งที่เวลาคุยกับคุณอะมันเป็นแบบทำให้เขามีความสุขอะสดชื่นกระปรี้กระเปร่าร่าเริงเบิกบานอะมีเรื่องเครียดก็ไม่เครียดเพราะเจอคุณเพราะเจอ energy แบบสดใสร่าเริงอะเพราะคุณเป็นเหมือน Empress กับ The Sun อะคุณนึกออกปะไม่มีใครทำสิ่งนี้ให้เขาได้อะ ไม่มีใครเติมเต็มเขาอะเพราะคุณเติมเต็มอะโอ้โหดูสิเนี่ยเขาคิดวนเวียนเลยมีการขอพรเนี่ยไหว้พระและขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วว่า ขอให้คุณเวียนกลับมาเจอเขาหรือติดต่อกับเขาหรือให้คุณกลับมาตรงนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยได้เจอกันอีกอะไรประมาณนี้คล้ายๆอ่ะรอเขารอคอยเพราะสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะชาวธาตุดินคนที่มาฟังคลิปเนี้ย Hanged Man อยู่ energy ที่มันไม่เปิดเผยก็คือเขารอคอยคุณอยู่เนี่ยเขารอคุณอยู่สมมุติถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกันนะเดี๋ยวต้องไปเจอหน้ากันหรือเดี๋ยวจะต้องไปทำงานร่วมกันหรือได้ไปเรียนอะมหาลัยไป take course หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนึกออกไหมคะไปทำบุญไปไหว้พระไปปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะหรือ อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้านแม่นะไปเยี่ยมแม่ไปเยี่ยมครอบครัวหรือเขาอยู่ข้างบ้านเราเขาแอบมองเราว่าเมื่อไรคุณจะมาเยี่ยมแม่คุณเมื่อไรคุณจะมาเยี่ยมครอบครัวเดิมคุณอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยคุณมาที่นี่แล้วเขาเห็นเขาก็แอบมองอะไรเงี้ยมันก็เป็นได้นะเข้าใจไหมคะนึกออกเปล่ามันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะ energy นี้มันเป็นไพ่ที่แบบมันเหมือนว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นคนที่แอบรักและไม่ได้บอกความรู้สึกก็ได้นะเข้าใจไหมคะ อ่ะอย่างเช่นสมมุติว่าคุณไปเรียนที่นี่แล้ว คนเนี้ยก็อยากจะเจอคุณอะสมมติอาทิตย์หนึ่งไม่ได้เจอกันเนาะนึกออกไหมยังไม่ได้มีเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยอยากจะเจอเร็วๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยหรือ ทำงานที่ตรงนี้ดูงานคุณก็มาดูงานตรงนี้และอีก3เดือนคุณยังไม่ได้มาและเขาก็รออย่างเงี้ยเมื่อไรจะมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย มันเป็นไพ่แบบน่ารักอะสิ่งที่คุณมองไม่เห็นไม่รู้นะ คนนี้วุ่นวายใจมากเลยอะแบบ เขาเรียกอะไรอะไม่ใช่คุณเป็นตัวปัญหาที่ทำให้เขาวุ่นวายใจนะแบบ เขากำลังรู้สึกว่าการรอคอยของเขาอะความรู้สึกของเขาอะมันทรมานเขามากเลยอะทำไมวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นไพ่เก้าดาบซึ่งแบบเครียดอะไม่น่าเชื่อว่าคุณอะจะมีอิทธิพลสำหรับเขามากขนาดนี้เลยนะเขาไม่คิดเลยนะว่า อีตัวยุ่งอะไรเงี้ย <laughs> ในความรู้สึก ไม่น่ารู้สึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น energy คำแบบน่ารักน่ารักว่าแบบยีตัวยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้ใจเขาแบบ วุ่นวายอ่ะวุ่นวายใจเขาอ่ะเขาวุ่นวายในหัวใจเขาอ่ะหัวใจเขาไม่สงบนิ่งอ่ะมันเหมือนแบบ ก่อความรักก่อเกิดในหัวใจเขาอะ มันเหมือนที่แบบคนซนๆแก่นๆเสียวๆอะแล้วแบบเขารู้สึกอยากพูดคำนี้กับคุณอะไรประมาณนี้เหมือนความเอ็นดูอะไรประมาณนี้นะคล้ายๆแบบนี้นะแบบสิ่งที่เขาคิดอะแบบเอ็นดูอะไรเงี้ยเอ็นดูพลังงานของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ็นดูรูปร่างหน้าตาบุคลิกลักษณะความสดใสของคุณอะนะคะคล้ายๆแบบนี้เหมือนเขาอยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมีเป็นคนเติมเต็มให้เขามีความสุขอะเบิกบานบางทีคนคนนี้อาจจะทำงานแบบที่มันซีเรียสเครียดเยอะแยะจริงจังอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะแล้วพอเขาแบบไม่มีใครที่คุยเล่นหยอกกับเขาอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกไม่มีความสุขอะไรประมาณนี้คล้ายๆอย่างงี้ก็ได้นะคะก็เป็นไปได้ นะถ้าคุณกับเขาได้ร่วมงานกันคล้ายๆสไตล์นี้นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อ10ถ้วยกับ8ไม้นะคืออะไรเดี๋ยวหมอจะขยายข้อความต่อนะมาดูซิ9เหรียญ เขากำลังมองว่าที่เขากลัวนะที่เขาเครียดก็คือว่าถ้าเขาพูดหรือเขาบอกรักหรือเขาขอเป็นแฟนหรือเขาจีบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ หรือพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้หรือแสดงออกความรู้สึกหรือ คิดจริงจังอะคิดจริงจังอะนะคะเขากำลังคิดวนเวียนสับสนว่าถ้าเขาคิดจริงจังอะตัวคุณดูก็มีความสุขแฮปปี้นะก็เลยยังแบ่งความสุขมาให้เขาได้ ตัวคุณอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขนะเขากลัวว่า ถ้าไปข้างหน้าหรือพัฒนาความสัมพันธ์หรือเริ่มความสัมพันธ์ที่จะเป็นจริงๆจังๆด้วยกันหรือเรียนรู้กันนะเขาจะสามารถทำให้คุณมีความสุขเหมือนที่คุณโสดและอยู่คนเดียวไหมวะอะไรแบบนี้เขากลัวด้วยนะสิ่งเนี้ยคนคนเนี้ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยช้าไปอีกนะ จะจีบก็ไม่กล้าจีบนะ8ไม้กับ10ถ้วยนะ นะคะเนี่ยเห็นไหมคะเดวิลอ่ะ มันเป็น energy ที่เขาเสพติดความสุขจากคุณ8ไม้เขาเสพติดการพูดคุยกับคุณนะแล้วก็เขาน่าจะเสพติดอะไรบางอย่างด้วยเขาพยายามควบคุม control นะอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง พลังงานราศีพฤษภราศี มังกร ทีนี้และคนคนนี้ก็รู้สึกว่า เขากำลังรู้สึกว่า เสน่ห์ของเขาอ่ะจะมัดใจคุณอยู่ไหมวะเนี่ย <laughs> นะคะ เสน่ห์ของเขานะ ยังใช้ได้อยู่ไหม <laughs> นะยังมัดคุณอยู่หมัดไหมอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆยังมัดใจคุณได้ไหมนะเสน่ห์ของเขาอะซิกแพคของเขาอะ <laughs> นะคะซิกแพคของเขา ยังมัดใจคุณไหมอะไรประมาณนี้นะ ความหล่อความเท่ของเขาเนี่ยความละมุนของเขา คิดแล้วรู้สึกอย่างไร นะ ตอนนี้โอ้โห นะคะเขาพยายามนะ พยายามแบบว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ได้เจอกัน พยายามปลอบใจตัวเองว่า คือพยายามสร้างความมั่นหน้าให้ตัวเอง มั่นใจให้ตัวเองนะ มั่นหน้ามั่นโหนกนะ <chuckles> ราศีเมษมานะ เนี่ย สิ่งที่คุณไม่รู้นะ ในสิ่งที่เขาคิดมาว่า เราว่าเขาก็ชอบเรานะ เนี่ย เห็นไหม เขาคิดนะ เขาคิดเข้าข้างตัวเองนะว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขา หายไปหรือเขาว่าไปอยู่ที่ของเขาเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ก็คือเขาก็คงจะควบคุมพลังงานของตัวเอง หรือแบบว่า ไปทำอะไรของเขา เป็นการสมดุลพลังงานของตัวเอง แล้วก็เขาก็มั่นใจว่า คุณ เขาอ่ะก็มีดีนะ เขาก็เนี่ย เขาก็มีดี คุณก็เคยแสดงออกเหมือนกันแล้วว่าคุณอ่ะก็มีใจอะไรประมาณนี้นะ ถ้าแบบทำงานด้วยกันหรือร่วมงานเนี่ย และเขาก็ยังมั่นใจว่า เดี๋ยวคุณก็กลับมา เดี๋ยวก็ได้เจอกันอะไรประมาณนี้ เหมือนประมาณว่า ในลักษณะตอนกลางคืนก็คือแบบว่า ไม่มีความมั่นใจไง คิดเยอะคิดมากเวลาอยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วเวลาถ้าอยู่กับเพื่อน หรืออยู่กับ ที่ทำงานของตัวเองอะนะคะ เวลาใส่ยูนิฟอร์มหรือใส่เครื่องแบบมันก็มี power มีความมั่นหน้าขึ้นมานะ ว่า ฉันดีขนาดนี้ ฉันเป็นอย่างนี้นะ เขาก็รักฉันแหละ เดี๋ยวเขาก็มา อะไรประมาณนี้ <chuckles> จากตาดินนะ เดี๋ยวเขาก็มา เขารู้สึกแหละ ไม่ใช่เขาไม่รู้สึกอะไรประมาณนี้ เขาไม่ได้อยากหายไปหรอกนะ สิ่งที่ คุณไม่รู้นะ อิทธิพลเนี่ยจากคนนี้นะ คนคนนี้นะ สมมติว่า ถ้าคุณและเขามีเรื่องเครียดหรือเรื่องงอนหรือมันมีปัญหาหรือวุ่นวายอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ทีนี้ คนคนนี้เขาอะไหว้พระอธิษฐานจิตด้วยในความนึกในหัวของเขาอะไหว้พระหรืออธิษฐานจิตนะ ตามหลักศาสนาของเขาตามความเชื่อของเขาว่าขอให้คุณน่ะได้กลับไปตรงนั้นน่ะได้กลับเจอเขาได้กลับมาเจอกับเขาได้เวียนกลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยให้คุณรักให้คุณคิดถึงเขาให้คุณหลงเสน่ห์เขาอะไรแบบเนี้ยเขาคิดเนี่ยเขาคิดในใจของเขาอะนะคะว่าขออย่าให้มันมีอุปสรรคปัญหาเลยเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้คุณได้เย็นชากับเขาและอย่าตัดจบเขาไปนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะเขาคิดนะ เขาบอกว่า ไม่อยากให้คุณเย็นชาหรือหันหลังไปหรือตัดจบหรือไปมีความสุขได้ด้วยอยู่ด้วยตนเองแล้วก็ตัดสินใจไปแล้วพังความสัมพันธ์นี้อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้ความสัมพันธ์ที่แบบว่าเรารอดูกันอยู่อะไรเงี้ย มาดูซิชาวธาตุดินนะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะอยากจะบอกหรืออยากแนะนำคุณนะคะหมอจะไม่ได้ถามแนวโน้มนะว่าในอนาคตคุณจะเขาจะได้เจอกันไหมถ้าคุณอยากรู้ว่าอันนี้ไม่เป็นการดูพลังงานโดยรวมนะคะหมอจะให้คำตอบนะคะ ชัดเจนคุณต้องแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่าเวลาที่เรา ให้คำตอบในนี้ว่าแนวโน้มอนาคตหรืออะไรบางครั้งมันอาจจะเกิดกับคนหนึ่งบางคนอาจจะไม่เกิดนะคะก็เลยไม่ได้อยากจะเปิดว่าโอเคนะว่าคำตอบคืออะไรนะคะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ และบางครั้งมันอาจจะผิดพลาดในการดำเนินชีวิตก็ได้เช่นกันบางคนเอาไปตัดสินใจแล้วมันอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่างนะถ้าใครอยากเอาคำตอบเป็นของคุณเองแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวตอนนี้หมอแจนยังมีคิวว่างอยู่นะคะคำแนะนำของไพ่หรือของจักรวาลให้คุณนะคะสำหรับคุณนะ <coughs> เขาบอกว่าเนี่ยนะคะ การบล็อกหรือการปิดกั้นการไม่ติดต่อสื่อสารการไม่พูดคุยความหวาดกลัวความหวาดระแวง ความลังเลสับสนใจไปต่อหรือพอแค่นี้ความหวาดกลัวความเหนื่อยนะคะหรือ <coughs> คุณน่ะ คิดว่า อยากจะจบสถานการณ์นี้หรือว่าบล็อก <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ stuck หรือความรักหรือความรักความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งเริ่มและมันมีปัญหาวุ่นวายคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณน่ะรู้สึกหรือบอกตัวเองว่าโอเคฉันเหนื่อยแล้วฉันจบดีกว่า คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าเป็นการตัดสินใจโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์หรือใช้ ไม่ได้ใช้อารมณ์ว่าฉันไม่รู้สึกกับเขาแล้วฉันไม่รักเขาจริงๆหรือคุณไม่สู้แล้วคุณเหนื่อยหรือคุณอยากพักหรืออะไรวะอะไรเงี้ยให้คุณถามตัวเองสิ่งที่ไพ่บอกนะ เพราะว่า สิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะสิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยใต้สำรับมันบอกว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะมันเป็นสิ่งที่แบบว่า คนคนนี้กำลังมองหรือดูหรืออยากจะมอบอะไรให้คุณสิ่งที่เขาอยากจะมอบให้อะมันต้องดีและมีค่ามากกว่านี้แต่ตอนนี้นะคุณอย่าเพิ่งคิดเครียดหรือวิตกกังวลของความเป็นจริงหรือที่จับต้องได้หรือว่าอย่าเอาคำนินทาซุบซิบของผู้อื่นหรืออุปสรรค เนี่ยอุปสรรคอันนี้นะครั้งนี้นะมันไม่ใช่คุณสองคนหรอกมันเป็นอุปสรรคของปัจจัยภายนอกนะคะบุคคลอื่น <coughs> บุคคลที่3นะหมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่เขามีตัวเลือกทางเลือกหรือไม่ใช่คุณมีตัวเลือกทางเลือกคืองานของเขา <coughs> สถานะตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาผู้คนแวดล้อมตัวเขาพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยคือ ที่มันทำให้วุ่นวายอ่ะที่มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกแบบ เฮ้ยฉันไม่พอใจในความสัมพันธ์นี้ว่ะฉันเบื่ออะไรเงี้ย คุณต้องการมันมีความสุขในโลกของคุณโอเคใช่แต่ถามจริงๆว่า มันจบแล้วจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยไพ่บอกว่าให้คุณถามตัวคุณเองโอเคเราจัดเรียงลำดับ ความสำคัญในชีวิตอะโอเคมันใช่มันถูกนะคะแต่คุณก็ยังมีความกลัวและมีความลังเลใจนะ กลัวที่คิดว่าจะติดต่อไปกลัวที่จะไปเจอหรือกลัวที่จะเริ่มความรักความสัมพันธ์จริงๆหรือกลัวที่จะเดินออกไปจากตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นไพ่ที่แบบว่า มันยังไม่ได้จบจริงๆอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้จบจริงๆในความรู้สึกของคุณแล้วก็ของคนคนนี้นะคะแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยมันเป็นความกลัวและมันเป็นความลังเลสับสนที่แบบว่า เออฉันจะรอนานแค่ไหนวะอะไรเงี้ยหมอแจน นะคะก็บอกแล้วคำตอบมันต้องดูดวงส่วนตัวถึงจะเอาคำตอบให้คุณเป็นตัวของคุณเองนะคะอันนี้สิ่งที่ไพ่จะบอกคุณนั่นเองในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆนะ เอาราคาพลังงานชาวธาตุดินน่าจะประมาณนี้นะราศีอะไรถ้าขึ้นมาหมอแจนก็คงบอกไปหมดแล้วราศีธนูราศีเมษราศีมังกรราศีพฤษภนะคะราศีอาจจะไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้ก็คือในความสัมพันธ์นี้มันต้องอดทนนะคะมีระยะทางแล้วก็มีความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลาบางคนก็มีอีโก้นะคะอยากควบคุม control ความสัมพันธ์ เรียกร้องหรืออยากได้ความรักความเสน่หามีเรื่องหึงหวงมีเรื่องหวาดกลัวและบางคนก็ไม่แสดงออกความรักความรู้สึกอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเอาละค่ะนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะคลิปธาตุดินก็จบไปถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคอมเมนต์ด้วยความสุภาพใครอยากสนับสนุนหมอแจนคิดว่าโอเคคลิปนี้มีประโยชน์ก็โดเนทบัญชีกสิกรตอง4คลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ